สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่อง LLDAILY นะครับ มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อเลย ตอนนี้ฝั่งแม่จีนเขาออกมาแสดงความยินดีให้กับน้องมุก หรือว่าลิซ่าของเรานะครับที่มีชื่อเข้าชิง SAG Award อีกหนึ่งงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ระดับโลกเลยนะครับ ซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นที่ 3 ครั้งนี้ ส่งชื่อเข้าไปด้วยทั้งหมดนักแสดงหลักเลย และแน่นอนว่ามีลิซ่าของเราอยู่ในนั้นด้วย แม่จีนออกมาแสดงความยินดีแล้วก็มีการพูดถึงช็อตต่างๆ ซีนต่างๆ ในซีรีส์นะครับ เพื่อที่เอามายืนยันว่านี่คือผลงานที่ลิซ่าทำเอาไว้ได้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าลิซ่าจะไม่ได้มีซีนในซีรีส์มากมายเป็นชั่วโมง แต่ 10 นาทีของลิซ่านั้นคือล้วนเต็มไปด้วย Energy และศักยภาพในการแสดงของลิซ่า แม่จีนเขา list เอามาเลยนะครับ เอามาแชร์กันว่าชอบซีนไหนกันบ้าง ซีนไหนที่ทุกคนเห็นแล้วว่า อึ้ง ตะลึง คิดได้ไงว่าลิซ่าถ่ายทอดบทตัวละครแบบนี้ออกมา แล้วทำให้คนดูนั้นอินไปกับลิซ่าได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนอกจากซีนที่ลิซ่ารำไทยนะครับ ยังมีอีกหนึ่งซีนที่แม่จีนเขาชอบไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือซีนที่พี่ไก่ต๊อกกับลิซ่าเขาไปกินข้าวด้วยกัน เป็นซีนที่พี่ไก่ต๊อกจะแอบบอกชอบน้องมุกแบบไกลๆนะครับ แต่ว่าความน้องมุกรู้นะ แต่ก็พยายามเลี่ยงคำตอบไปเป็นอย่างอื่น แม่จีนชอบซีนนี้มาก เพราะมันเห็นถึงความเป็นวายร้ายในตัว ถึงแม้ว่าด้านนอกตัวของลิซ่าหรือว่าน้องมุกจะเป็นบุคลิกที่เรียบง่าย ใสซื่อบริสุทธิ์ไม่มีอะไรมาก แต่แววตา น้ำเสียงและการกระทำในเวลานั้น มันตรงกันข้าม นี่คือการชื่นชมของแม่จีนที่บอกว่าครั้งแรกของลิซ่าทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนกับมีประสบการณ์การแสดงมามากกว่า 10 ปีเลย แม่จีนบางคนเขาก็ออกมาแซวนะครับว่าเราจะลืมซีนมอเตอร์ไซค์เสียข้างวัดของน้องมุกไปได้ยังไง ซีนนั้นคือภาพจำเลยนะ ทุกคนชอบเพราะว่ามันเป็นความ real ที่เกิดขึ้นได้ในแค่ประเทศไทยเท่านั้น ผลงานการแสดงเรื่องแรกของลิซ่าก็ทำได้ดีเอาไว้เวอร์เลย แม่จีนชอบซีรีส์เรื่องนี้มากแล้วก็รอดูด้วยนะครับว่าไทโก้ลิซ่าจะแสดงออกมาเป็นแบบไหน บุคลิกที่แตกต่างไปจากน้องมุกสิ้นเชิง รีอาจะมาเป็นรูปแบบคนที่ชอบต่อสู้ หรือว่าเป็นสาวสายลับ อันนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันอีกที แต่ตอนนี้แม่จีนเขาแสดงความยินดีให้กับลิซ่าแล้วก็นักแสดงทุกคนเลย ที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลสุดยิ่งใหญ่ของ SAG Award ไหนใครชอบซีนไหนของน้องมุกในซีรีส์กันบ้าง มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แม่จีนเขาก็ list ออกมาเลยว่า แต่ละคนชอบซีนไหน ส่วนตัวเราชอบซีนที่มอเตอร์ไซค์เสียข้างวัดเหมือนกัน มันเป็น signature สุดๆ ได้เห็นลิซ่ากับความที่ได้เห็นลิซ่าในมุมมองที่เรานั้นไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย